สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษ คุณครูรุ่งทิพย์จะมาสอนนักเรียนนะคะ เรื่องนี้ค่ะ sickness sickness อาการเจ็บป่วย เราไปเรียนรู้คำศัพท์พร้อมๆกันค่ะ ภาพนี้นะคะ fever fever แปลว่าอะไรกันคะ เป็นไข้ค่ะ ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ภาพต่อไปค่ะ cough cough แปลว่า ไอค่ะ ภาพต่อไปนะคะ runny nose runny nose น้ำมูกไหล sneeze sneeze แปลว่า จามค่ะ ภาพนี้นะคะ sore throat sore throat แปลว่า เจ็บคอนะคะ headache headache แปลว่า ปวดศีรษะหรือปวดหัวนะคะ earache earache ปวดหู หรือว่าเจ็บหูนะคะ stomachache stomachache ปวดท้องค่ะ toothache toothache ปวดฟัน leg pain leg pain แปลว่าปวดขานะคะ หรือว่าเจ็บขาค่ะ ภาพนี้ hurt hurt ได้รับบาดเจ็บค่ะ ภาพนี้คือ bleed bleed แปลว่าเลือดไหลค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ vomit vomit แปลว่าอาเจียนค่ะ และก็ภาพสุดท้ายนะคะ diarrhea diarrhea แปลว่าอาการท้องเสียนั่นเองค่ะ มาที่ประโยคถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยนะคะ ประโยคคำถามนะคะ What's the matter with you? What's the matter with you? หรือเราจะถามสั้นๆว่า What's the matter แค่นี้ก็ได้นะคะ ถาม you ตอบ I I have a headache. I have a headache. ถาม you ตอบ I ตามด้วยคำว่า have นะคะ I ใช้กับ have have ใช้กับ I นะคะ ตามด้วยอาการเจ็บป่วยค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ What's the matter with John? What's the matter with John? ถาม John ก็ตอบ John ค่ะ John has a stomach ache. John has a stomach ache.
Has นะคะ เราจะใช้กับกลุ่มประธานเอกพจน์ ซึ่งจอห์นเป็นประธานเอกพจน์นั่นเองนะคะ ตรงนี้คุณครูโน้ตไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะว่าใครใช้กับ has หรือใช้กับ have นะคะ ดูดีๆนะคะ นอกจากเราจะถามด้วย what's the matter เราก็สามารถถามด้วยคำว่า what's wrong what's wrong ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ What's the matter, Tom? What's the matter, Tom? Your face is red. Your face is red. เธอมีอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าทอม เห็นหน้าเธอแดง ทอมก็บอกว่า I don't feel well. I don't feel well. I have a headache. I have a headache. ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ฉันมีอาการปวดหัวหรือปวดศีรษะนะคะ นี่คือหลักการถามและก็การตอบนะคะ เมื่อเราเรียนรู้บทเรียนกันแล้วเรามาลองทำแบบทดสอบแบบฝึกหัดกันดูนะคะทำลงไปในเล่มที่สองนะคะ Look at the picture and answer the questions. ให้ดูภาพค่ะ แล้วก็ตอบคำถาม ภาพไหนที่เรียนบอกว่าดูไม่ชัดดูไม่ออกก็ย้อนกลับไปดูคำศัพท์ก่อนหน้านี้ได้นะคะ What's the matter with you? What's the matter with you? ถาม you ตอบ I ตามด้วย have แล้วก็มีอาการตรงนี้เขามีอาการเป็นอย่างไรก็ใส่คำศัพท์ไปตรงนี้นะคะ ข้อที่สอง What's the matter with Sarah? ถามซาร่าก็ตอบซาร่านะคะ ตามหลักการตอบ ย้อนกลับไปดูหลักการตอบว่าจะตอบว่าอย่างไรนะคะ ข้อที่สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ หลักการตอบคุณครูก็ระบุไว้ให้แล้วค่ะ สำหรับบทเรียนนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เรื่องอาการเจ็บป่วย ประโยคการถามการตอบอาการเจ็บป่วยต่างๆ รวมถึงตัวอย่างประโยคนะคะ และนักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัด นักเรียนต้องศึกษาเนื้อหาบทเรียนอย่างละเอียดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำแบบฝึกหัดกันได้อย่างถูกต้อง แล้วบทเรียนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่บทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ